ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel นะครับผม ผมไม่ได้ลงคลิปไว้ซะนานเลยเพราะว่า ไม่ว่างนะครับ ช่วงนี้ต้องเลี้ยงเจ้าตัวเล็กนะครับผม วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้ลงคลิปนะครับ ผมสั่ง มังงะส่งท้ายปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ค่าย ในดวงใจของผมนะครับผม ก็ช่วงนี้สยามมีลดราคานะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน ลด ห้าสิบ บาทนะครับ สามพัน ลด อ่า หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ ห้าพัน เนี่ยลด อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมสั่งเรื่องอะไรไปบ้างนะครับผม สั่งสองกล่องนะครับ เดี๋ยวจะแกะทีละกล่องเนาะ มาดูกันว่ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆนะครับ ตามกันบ้างนะครับ มีเรื่อง ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นี่ครับ เปิดมาก็จะ มีใบเสร็จนะครับ ของทางสยามนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้ครบหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ เรื่องนี่ครับในกล่อง เขาก็จะแพ็คหนัก <laughs> หนักมากครับ สั่งมาเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆแกะค่อยๆยกขึ้นมาดีกว่าครับ ก็ ชื่อ แพ็คมาบับเบิ้ลนะครับ สองชั้นนะครับ ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับผม แต่ว่าส่งไวมากนะครับ ผมสั่ง อีกวันรุ่งขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นทางหน้าเว็บสยามเขา ประกาศไว้นะครับ ว่าช่วงเขาจะหยุดส่งวันที่ วันที่สามสิบนะครับ วันสามสิบเขาไม่ส่งละอืม ผมมีสั่งไป สาม สามรอบนะครับ สามออเดอร์ มีสั่ง My Hero ไปด้วยนะครับ ที่เขาให้ pre-order ไป เพราะว่าเขาจะเริ่มจัดส่งวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า ปีหน้าเลยครับ มกรา เรื่องแรกที่ผมสั่งนะครับ คือเรื่องนี้ครับ โฮริมิยะนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหม่นะครับ เป็นจัดเซตมานะครับ นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนู้นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะดูว่ามันครบหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้ผมไม่เคยอ่านนะ แล้วก็ไม่เคย ดูอนิเมะด้วยนะครับ แต่ว่าเห็น เห็นทาง ผมไปเข้าเพจสยามนะครับ แล้วก็ตอนที่เขาลงเล่มจบอะ ผมเห็นคน เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยตามกันเยอะมากครับ มันก็คงจะสนุกนะครับผม นี่ครับ ผม จัดมาทั้งเซตเลยนะครับ เซต เล่มหนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็เล่มสิบหกจบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ นี่เท่าไหร่เอ่ย แปด เก้า สิบ นะครับ อ่า ดูนะครับว่าครบไหม นี่เขามี ใส่มาแบบนี้ด้วยนะครับ เล่มเจ็ด ชิบเอา สิบห้าสิบหกนะครับ อ่าหนึ่งอันนี้เท่าไหร่เนี่ย สามสี่ห้าแล้วก็หกนะครับอ้าว หนึ่งกับสองอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ อย่าบอกนะว่าไม่มีหนึ่งกับสองมานะครับ <laughs> จะอ่านยังไง แล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมสั่งนะครับเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเก่ามาพิมพ์ใหม่นะครับ ผมเคยเห็นรีวิวแล้วแหละซึ่งผมตัดสินใจอยู่นานนะครับเพราะว่า ปกเนี่ยก็เป็นปกแบบเก่านะครับแล้วก็ ข้างในเนี่ยก็แบบไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะแบบเอาวะเก็บก็เก็บนะครับ รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้จะทั้งหมดสิบสองเล่มจบนะครับตอนนี้ออกมาอยู่ที่สิบเล่มนะครับผม นี่ครับแปด เก้า สิบ เจ็ด เดี๋ยวนะวางก่อนนะครับ ถึงเจ็ดแล้วนะนี่ครับโฮริมิยะอยู่นี่ครับ เล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับครบนะครับ ทั้งหมดสิบหกเล่มนะครับ อ่าโอเคครบแล้วหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยววาง ตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งถึงสิบหกนะครับผมแล้วก็อาร์มนะครับเรื่องนี้ เมื่อกี้ถึงเล่มไหนแล้วเมื่อกี้ถึงเล่มเจ็ดนะครับนี่เล่มหกนะครับ เล่มห้าครับ สี่ครับผม เรื่องนี้ถ้าเกิดใครที่ ชอบอ่านการ์ตูนแนวแอคชั่นนะครับแนะนำนะครับเรื่องนี้สนุกมากนะครับขึ้นหิ้งเลยครับ เพียงแต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องของลายเส้นนะครับอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่โดนใจใครหลายๆคนนะครับ แต่ทางด้านเนื้อเรื่องเนี่ยคือสุดเลยครับสุดมากนะครับ ทั้งบทสรุปเรื่องนะครับแล้วก็ความสนุก ระหว่างเรื่องเนี่ยคือ อาจารย์เขียนมาได้ดีมากครับผม นี่ครับ หนึ่งถึงสิบนะครับนี่ครบนะครับเดี๋ยวผมยกลงก่อนนะ ชึบ โอเค แล้วก็เรื่องนี้ครับเป็นแพ็คลดราคานะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรเนี่ย จากการนะครับคือตัว เอ มันยาวมากเลยครับ หนึ่งถึงสิบนะครับออกมาถึงสิบเอ็ดแล้วผมลืมกดสั่งเล่มสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งแพ็คลดสีเอ้ยแพ็คลดราคามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ายนี้นะครับเขาจะมีแต้มนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสนะครับก็ สั่งชุดนี้มาได้นะครับ ยังไม่ยังไม่อยากแกะดูข้างในว่ามีงอมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ดูภายนอกเนี่ยไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งถึงสิบครับ จากกลางนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พิมพ์มาใหม่นะครับ <laughs> ผม ผมชอบค่ายนี้อย่างหนึ่งมากครับ คือ เขาเอาการ์ตูนเก่าๆครับมาพิมพ์ใหม่แล้วก็เป็นในรูปแบบ ไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับ คนมีอายุมากนะ คนแก่ผมพอเป็นไซส์ใหญ่ก็อ่านง่ายนะครับ เรื่องนี้ครับ เอวานเกเลียนครับ การ์ตูนที่เก่ามากๆนะครับ แต่ว่าลายเส้นเนี่ยทันสมัยมากนะครับ ผมไม่เคยอ่านหรอกเห็น เห็นเขาบอกว่ามันงงมันนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลยอยากจะลองมาอ่านดูนะครับ มีแอนิเมชันออกมาแล้วหลายภาคนะครับ ตัวมังงะเนี่ยทั้งหมด สิบ เท่าไหร่ สิบสี่ เล่มจบนะครับ ตอนนี้ทางค่ายเข็นลงมาถึงเล่มที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็จัดเป็นแพ็คลดราคาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ครบนะครับ กล่องนี้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดู อีกกล่องนึงกันนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับผม ผมถอยกล่องนี้ออกไปก่อน เก็บโฮริมิยะก่อนนะครับ นี่ยังไม่รู้จะอ่านเรื่องอะไรก่อนเลย คือซื้อมาเยอะมากครับ คือหยุดช่วงปีใหม่เนี่ยก็หยุดยาวนะครับ ก็เลย ถอยออกมานะครับ บวกกับทางค่ายมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็เลยจัดเลย จัดหนักๆเลย อันนี้กล่องใหญ่กว่ากล่องเมื่อกี้นะครับ อืม เดี๋ยวมาดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างครับ ผมก็สั่งของค่ายอื่นนะ แต่ว่า มันไปชนกับไอ้ช่วงที่เขาปิด ปิดปีใหม่พอดีนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ส่งมานะครับ น่าจะส่งปีหน้าเลย อย่างผมสั่งไอ้ตัว ของแอป แอปส้มอะครับ ผมสั่ง Tokyo Revenger ไว้นะครับ วันนี้ผมเข้าไปเช็ค ใน ในแอปอะครับ เช็คพัสดุก็ยังไม่มาส่งนะครับ ผมก็เลยโทรไปว่าผมไปรับของเองได้ไหม พอไปก็ไม่เจอนะครับ ไม่เจอคลังเขาไม่รู้อยู่ไหนนะครับ โทรอีกทีก็ไม่ติดแล้วครับ ก็เลยอ่ะ รอ รอปีใหม่ไปเลยนะครับ โตเกียวรีเวนเจอร์กับตัวบูล็อกไปนะครับ อืม ความจริงผมอยากอ่านโตเกียวรีเวนเจอร์มากนะครับ ผมอ่านถึงเล่มเจ็ดแล้วมันค้างมากนะครับ เลยเพิ่งสั่งมานะครับ เพิ่งจะมีเวลาจะได้อ่านนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ชื่อโหนี่กล่องแบบ มันน่าจะเป็นกล่องใหญ่มากแล้วเขาพับมาอีกทีนึงครับ อันนี้เขาห่อ bubble มาสองเซตนะครับ สองชุดเลยนะครับ แกะ bubble ก่อนนะครับ กลัวไปโดนเนื้อหนังสือนะครับ ผมมีกรรไกรด้วยนะ เอากรรไกรตัดดีกว่า ชึบ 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 อ่านี่ใบเสร็จอยู่นี่นะครับชึบ น่าจะครบแหละกล่องเมื่อกี้ครบถ้วนนะครับ กล่องนี้จะครบหรือเปล่านะครับ เอ๊ะอ๋อนี่ครับเรื่องแรกนะครับ ไฮคิวนะครับคู่ตบฟ้าประทานนะครับ ผมเคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับซีซั่นหนึ่ง แล้วก็ชอบนะครับผม ก็เลย ตั้งใจจะซื้อนานละ แต่ว่า ตอนนั้นยังไม่มีซับพอนะครับ เพิ่งมาถอยได้นะครับก็ เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นแฟนของเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ เห็นแล้วแหละว่ามันสนุกนะครับเพิ่งมีโอกาสที่จะได้ซื้อนะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นแพ็คคราวนี้ถ้าสยามเขาจัดเป็น เป็นชุดนะครับ หนึ่งถึงสี่สิบสี่มั้ง แล้วผมสั่งสี่สิบห้าแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีจัดชุดเป็นหนึ่งถึงจบนะครับ ก็นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเจ็ดถึงสิบเก้านะครับผม ผมเอาลงก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเมื่อกี้สี่สิบสองอยู่นี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวนะ เขาไล่เรามายังไงวะ สามสิบห้า สี่สิบ ยี่สิบเก้าถึงสามสี่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะถึงสิบเก้าแล้วใช่ไหม ถึงสิบเก้าแล้วนี่ก็น่าจะเป็นยี่สิบ เอ้ายี่สิบอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ สิบเก้าแล้วมายี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าถึงสามสี่ ผมไม่เนี่ยใจเริ่มไม่ดี ยี่สิบเก้าถึงสามสี่ สามห้าถึงสี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีก ห่อหนึ่งนะครับบับเบิ้ลหนึ่ง มา ไอตอนผมสั่งกดสั่ง My Hero กับ ไคจูแปดนะครับ ผมก็ลืมดูว่ามันมีเรื่องอื่นด้วยนะที่ผมเก็บผมก็รีบเหลือเกินรีบกดสั่งเหลือเกินกลัวไม่ทันโปสการ์ดมั้ง ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ แต่ว่า พอมันสั่งร่วมกับสองเรื่องนั้นแล้ว มันก็จะส่งช้าอีกนะครับคือกำหนดส่งเขาว่ามันวันที่ สิบห้าเนาะเริ่มสิบห้านะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไอคิวผมไม่อยู่คิวที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะได้ ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้านะครับถ้าคิวไม่ได้แบบ หลังเขามากนะครับ อืม อ๋อนี่ครับนี่คู่ตบฟ้าประทานยังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังหวังว่าเล่มยี่สิบจะอยู่ตรงนี้นะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะครับ อันนี้เท่าไหร่สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าครับผม โอเค นี่น่าจะเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ๋อถูกครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอเคครบครับ แล้วก็นี่ครับ Black Clover เล่มยี่สิบเก้านะครับ ผมสั่งข้ามเล่มมานะครับผมยังไม่มีเล่มยี่สิบแปดนะครับ เล่มยี่สิบแปดผมยังไม่มีนี่ ก็เดี๋ยวต้องไปสั่ง เพิ่มนะครับคือพออะไรที่ไม่ได้อ่านนานๆแล้วมักจะลืมนะครับว่า ว่า ถึงเล่มไหนแล้วนะครับเคยซื้อซ้ำด้วยนะครับ เคยซื้อการ์ตูนซ้ำแล้วก็ต้อง เอาไปขายหรือเอาไป ทำกิจกรรมแจกเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ครับ โฮชินเอนจินะครับเล่มที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับ กำลังเดือดเลยครับเรื่องนี้ โอ้หน้าปกสวยมากครับชอบมากครับถูกใจมากครับเรื่องนี้ผม คือตอนที่เขาประกาศพิมพ์มาผมดีใจมากเลยนะครับมันมันเป็นเรื่องที่รอมานานนะครับแล้วก็นี่ครับ สุภาพบุรุษทรชนเล่มที่สิบนะครับ นี่ก็เป็นการ์ตูนเก่าที่เอามาพิมพ์ใหม่นะครับ อ่านี่อีกเหมือนกันครับเน้นการ์ตูนเก่านะครับเพราะว่าเน้นการ์ตูนเก่าเล่มใหญ่นะครับเพราะสายตาไม่ค่อยดีนะครับ คือคือเรื่อง อันนี้รันมาเล่มหนึ่งครับเล่มห้านะครับ แล้วก็นี่เรื่องฤทธิ์ดาบไร้ปราณีนะครับผมสั่งสิบถึงสิบเอ็ดหรือสิบสองมาเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้เจ็ดหกสี่หกเจ็ด ห้า สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ วางตรงไหนละไม่มีที่วางละ แล้วนี่ครับ พ่อบ้าน สุดเก๋าครับเล่มหกเล่มเจ็ดนะครับ กำลังอ่านสนุกสนุกนะครับถึงเล่มห้า แล้วก็เรื่องนี้ครับเคยทำรีวิวแยกไปนะครับโหเล่มนี้มาหนามากเลยนะครับ หนามากๆครับเล่มที่สองนะครับ ศึกเดือดห้าวิพลิกชะตานะครับอ่านเล่มแรกแล้วก็สนุกดีนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วลองไปหาดูกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ ฤทธิ์ดาบไร้ปราณีเมื่อกี้ถึงเล่มอะไรเล่มเล่มหกปะ เล่มเจ็ดนะครับ เจ็ดเป็น แปดเก้า เฮ้ย เออแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับโอเคครบนะครับฤทธิ์ดาบไร้ปราณีครับ ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายละที่ผมสั่งมานะครับ ตอนที่ผมเลิกเก็บกับมังงะเนี่ย เลิกอ่านไปพักนึงเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ My Hero เนี่ยมันมีภาค spin-off ด้วยนะครับ ก็เพิ่งมาเห็นนะครับ แล้วก็เลยกดสั่งมานะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านไหนเป็นคนวาดนะครับ เนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักประมาณไหนนะครับ ตัวนี้น่าจะออกถึงเล่มสิบเอ็ดแล้ว ผมสั่งมาสิบเล่มนะครับ สั่งมาลืมกดเล่มสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าตัวไอ้ ตัวไอ้เล่มหนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาจัดเป็นแพ็คชุดมานะครับ น่าจะมีป้ายนะ มีแต้มนะครับ แต้มน้ำเงินนะครับ <laughs> แพ็คลดราคามักจะมีแต้มน้ำเงินนะครับ ผมเคยซื้อการ์ตูนมือสองนะครับ แล้วผมก็ถามถามเขาว่า มีแต้มแดงไหมครับ แต่ก่อนมันจะเป็นสีแดงเนาะ ไอ้คนขายก็บอกว่าไม่มี <laughs> พอส่งมาแม่งแต้มน้ำเงินมา <laughs> เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ของของค่ายสยาม ของค่ายอื่นยังไม่ได้ส่งมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะส่งมาหลังหลังปีใหม่เลยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่ผมไม่ได้ซื้อหรือ ตกไปนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับผม หรือว่ามีเรื่องไหนที่ ถูกใจ เพื่อนๆนะครับ ก็ ยินดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ